สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำนะคะ วันนี้จะมาขยายพันธุ์นะ เอ่อชื่อว่าเล็บครุฑแคระนะ เล็บเล็บครุฑแคระนะคะ เดี๋ยวนะ คุณยายใส่หมวกเพราะว่ามันร้อน อากาศเริ่มร้อน ต้องรีบทำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนมันตก เอ่อนี่เล็บครุฑแคระนะคะ เล็บครุฑแคระ นะคะ เอ่อต้นมันก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะ นี่แก่แล้วนะคะ แก่แล้ว ขยายพันธุ์โดยการตัดทำกิ่งอย่างตัดทำกิ่งอย่างเดียวนะคะ นี่นะคะ อย่างเงี้ย อย่างนี้โตแล้วนะคะ อย่างนี้แก่แล้ว เราต้องตัดเลยนะคะ ตัดเลย เดี๋ยวคุณยายจะตัดเลยนะคะ เอ่อตัด นี่นะคะ ตัดเลย อย่างนี้นะ พอเขาเขาแก่ เขาแก่เกินสูงเกินแก่เกินแล้วนะคะ เราก็เออตัดเลยนะคะ ตัด นี่นะคะตัดให้เหลืออย่างนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเขาจะเกิด เดี๋ยวเขาจะแตกหน่อขึ้นมาเองนะคะ แตกหน่อขึ้นมาเองนะคะ เราก็เออใส่ปุ๋ย เออแล้วก็เติมดินลงไป เติมดินให้เต็มเลยนะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งเขาก็จะเกิดใหม่นะคะ ใบจะเกิดใหม่เต็มเลย อันนี้เป็นประเภทไม้ไม้ใบนะคะ ไม่มีดอกไม่มีอะไรนะคะ จะเป็นไม้ใบ สำหรับเออเช่นที่จริงจะไปทำเป็นเอ่อ ปักดอกไม้ก็ได้นะคะ ปักดอกไม้ก็ได้นะคะ อย่างอย่างเช่นอย่างเงี้ยแล้วก็แต่งให้มันสวยงามอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะนะคะ หาดอกไม้มาใส่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาแบบจะเป็นประเภทใบเตยอะนะคะ เป็นใบเตยนะคะ ซึ่งซึ่งไม่มีไม่มีดอกไม่มีอะไร แต่ว่าเป็นโชว์ใบโชว์ใบเฉยๆ เพราะว่าใบเขาสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ใบเขาจะสวยมากนะคะ ค่ะเป็นไม้ที่แบบว่าเวลามันขึ้นเยอะๆแล้วก็เห็นแล้วก็เขียวขจีก็เออสดใสดีนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขยายพันธุ์เลยนะคะ ขยาย ขยายต้นนะคะ ขยายต้น เดี๋ยวใส่กระถางก่อนนะ ใส่กระถางก่อน กระถางก่อนนะคะเนี่ยง่าย ๆเลยค่ะ แล้วก็ตัดมานะคะ ตัดมา เอ่อกิ่งที่เราจะตัดมาก็คือมีอมน้ำตาลด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ เป็นเป็นสีเขียวอมน้ำตาลนะคะ ถ้าถ้าตัดลักษณะเอ่อประมาณนี้ ประมาณนี้จะไม่ได้นะคะ จะอ่อนเกินไปนะคะ เราต้องดูด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ฉีกใบฉีกละออก ง่ายๆเลยค่ะ เราเตรียมดินดินเอ่อดินที่ปลูกต้นไม้นะคะ เป็นดินทั่วๆไปนะคะ ดินทั่วๆไป เราไม่เราไม่ใส่เยอะนะคะ กระถางนึงเราจะใส่ประมาณสักเอ่อ นิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแบบว่าเป็นพุ่ม เป็นไม้พุ่มนะคะ เป็นไม้เป็นไม้โชว์ใบเป็นพุ่มนะคะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้เดี๋ยวคุณยายจะปลูกให้ดู นี่นะคะ ประมาณประมาณ เอ่อ อันนี้คุณยายใส่หก หกกิ่งนะหกกิ่งนะคะอันนี้นะ เนี่ยค่ะ นะคะประมาณประมาณเดือนหนึ่งนะคะแล้วก็ลดเอ่อ ประมาณสักสิบห้าวันก็ลดปุ๋ยสักทีหนึ่งปุ๋ยที่ใช้ธรรมดาค่ะก็เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยหมักเราธรรมดานี่ค่ะไม่ต้องไปอะไรมากมายนะคะเพราะว่านี้เขาจะเป็นต้นไม้ที่เออชอบแดดนะคะชอบอยู่กับแดดแล้วก็เออน้ำต้องมีแดดมีน้ำให้เขานะคะเขาจะโตสวยงามใบก็จะเขียวขจีนะคะ นะคะอันนี้เป็นใบที่คุณยายบอกนะคะเป็นที่ไม่ไม่มีดอกนะคะจะโชว์ใบเฉยๆนะคะ อันนี้นะคะอันนี้ได้หนึ่งต้นแล้วนะคะ ได้หนึ่งต้น ต่อไปต้นที่สองนะคะเดี๋ยวคุณยายจะปลูกให้ดูนะคะซึ่งเราเราสามารถที่จะใส่เอ่อเป็นกระถางอะไรก็ได้นะคะกระถางที่โชว์เป็นกระถางยาวอันนี้เป็นกระถางยาวแบบนี้นะคะใส่กระถางยาวโชว์ไปตามรั้วก็สวยดีนะคะ นะคะไม่ไม่เวลาปลูกอย่าให้อย่าให้ถี่นะคะ เพราะถ้าถี่แล้วเนี่ยเอ่อต้นไม่มีปัญหานะแต่ใบอ่ะใบเขาจะแบบว่าไม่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 โผล่ไม่ เออไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่สะพังนะไม่สะพังอืม มันร้อนอากาศเริ่มร้อน คุณยายต้องรีบทำนะคะเพราะว่าเอ่อช่วงบ่ายช่วงบ่ายที่เอ่อแถวแถวมินบุรีนะคะตอนนี้ช่วงบ่ายฝนตกทุกวันนะคะฝนตก ฝนตกลมแรงนะคะฝนตกลมแรงทุกวันนะคะต้อง ทำอะไรต้องรีบทำแต่เช้าโอเคค่ะได้อีกหนึ่งต้น เดี๋ยว อันนี้เป็นน้ำหมักนะคะน้ำหมักคุณยายทำเองนะอืม ทำเอง แล้วก็ นี่ค่ะ โอเคเนี่ยได้ต้นหนึ่งแล้วนะคะได้อีกต้นหนึ่งแล้วโถไว้นะคะโถไว้รดน้ำนะคะคือขาดไม่ได้คือน้ำนะคะน้ำเพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ที่แบบว่าก้านก้านเขาจะแข็งนะก้านจะแข็งพวกนี้ แต่ก็ทนนะอืดทนอืดดีทนอืดดีนะคะ เอ่อบางทีลืมรดน้ำหลายๆวันก็ไม่เป็นไรนะเป็นอืด เป็นต้นไม้ที่พูดง่ายๆก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะแต่เพียงแต่ว่าใบสวยซึ่งปลูกแล้วก็ทำให้เย็นสบายตาหรือว่าเราจะเอาไปทำเป็นปักแจกันแล้วก็ใส่ดอกไม้ลงไปก็ได้นะคะนะคะสวยบูชาพระอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคแล้วอันนี้นะคะคุณยายจะจะใส่กระถางยาวนะคะให้ดูกระถางยาวนะคะ นะคะแล้วก็ปักลงไป นะคะ นะคะเราก็หาเราก็หาต้นที่มัน เอ่อไม่ไม่อ่อนมากนะคะไม่อ่อนมากแล้วก็ไม่แก่มากนะคะ นี่ค่ะ จิ้มลงไปเลยนี่นะคะ เขาเออเลี้ยงง่ายปลูกง่ายนะคะเลี้ยงง่ายปลูกง่าย แต่ต้องคอยคอยตัดนะคะถ้าถ้าไม่ตัดน่ะเขาจะ เอ่อ ต้นเขาก็จะเอียงไปเอียงมานะไม่ไม่สวยพอต้นเขาสูงสูงขึ้นไปอ่ะต้นเขาจะเอียงไปเอียงมาไม่สวยนะคะถ้าถ้าเราอยากได้พุ่มให้เป็นพุ่มสวยงามนะเราต้องคอยตัดแต่งเขานะคะตัดอย่าให้เขาสูงมากนะคะอย่าให้เขาสูงมากยังไงเขาก็ไม่ตายค่ะอย่าให้เขาสูงมากนะคะ โอเคนี่อันนี้คุณยายปลูกให้ดูเฉย ให้ดูว่าอันนี้ใส่ใส่เป็นกระถางยาวนะใส่เป็นกระถางยาว เพื่อที่จะเออตกแต่งบ้านนะตกแต่งบ้านให้สวยงามนะคะ นะคะเขาก็มีมีประโยชน์ตรงที่ว่าทำให้บ้านและให้บ้านเออสวยงามนะคะ อืม เราไม่ต้องให้ให้ถี่มากนะไม่ต้องให้ถี่มาก ให้ให้ถี่ได้ไม่เป็นไรแต่เราต้องคอยตัดแต่งใบเขานะคะตัดแต่งใบเขา อย่าให้อย่าให้ใบเขาแบบว่าเออชนกันมากมันจะไม่มันจะไม่เป็นพุ่มนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะสวยไหมคะเนี่ยนะอันนี้อันนี้คือใส่กระถางยาวได้เลยนะคะใส่กระถางยาวได้เลย โอเค มาคุยกับคุณยายต่อ คุยกับคุณยายต่อนะคะ นี่นะคะ โอเค นะคะอันนี้ก็เป็นการเอ่อขยายขยายต้นนะเป็นการขยายต้นเอ่อเล็บเล็บครุฑแคระนะเล็บครุฑแคระนะคะ เอ่อปลูกไว้เพื่อความสวยงามนะคะเขาจะไม่ไม่มีดอกนะคะไม่มีดอกเพียงแต่ว่าใบโชว์ใบเฉยๆใบจะสวยนะคะใบจะสวยแล้วก็เอ่อเป็นไม้ที่เอ่อช่วยฟอกอากาศได้นะคะช่วยฟอกอากาศได้นะคะ ปลูกไว้ได้หลายอย่างนะคะได้หลายอย่างเป็นเอ่อต้นไม้ที่ปลูกในบ้านก็ได้นะคะไว้ในบ้านก็ได้ไม่เป็นไรนะคะไว้ในบ้านถึงเขาจะทนทนแดดทนฝนทนอากาศทุกชนิดได้เลยนะคะจะเป็นไม้ที่ฟอกอากาศได้นะคะทนแดดทนฝนนะคะทนอยู่ในที่ร่มก็ไม่เป็นไรนะคะอยู่ในที่ร่มก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเขาจะโตไวนะคะโตไว ซึ่งเราต้องเอ่ออย่างเงี้ยนะคะเนี่ยอันนี้คุณอันนี้นะคะอันนี้ก็เป็นที่คุณยาย เอ่อแบ่งแบบนี้นะตัดออกมาตัดออกมาทำแล้วนะคะทำแล้ว นี่ก็ประมาณสามเดือนเองนะคะเนี่ยโตเขาจะโตไวมากนะคะเราต้องคอยตัดแต่งเขาอย่าให้เขาสูงมากถ้าสูงมากก็เอ่อไม่สวยนะไม่สวยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวคุณยายจะพาชม พาชมนะคะ เมื่อวานคุณยายจะพาชม เปิดโทรศัพท์มันเด้งไปเลย นี่นะคะ นะ ตกแต่งสวยงาม นะคะ เนี่ยนะคะก็จะเป็นไม้ที่เอ่อปลูกไว้เหมือนกับว่าตกแต่งริมรั้วได้นะคะ ตกแต่งริมรั้วได้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ คุณยายก็จะปลูกไว้นะคะ รอบๆบ้านนะ รอบๆบ้านนะคะ รอบๆบ้าน นะคะ เดี๋ยวไปดูต่อ นี่นะคะ ก็ใส่กระถาง เมื่อกี้คุณยายตัดไปแล้วมันสูงแล้วนะคะ สูงแล้วนี่ สูงแล้วนะ นี่อันนี้คุณยายลอยตัดไปนะคะ ตัดไป ต้องคอย ต้องคอยตัดแต่งค่ะ อันไหนเขาสูงเกิน อันไหนเขาสูงเกิน แล้วก็ เอ่อ ลักษณะต้นเขาจะแบบว่าแก่แล้วนะ เราก็ต้องตัดเลยนะคะ ตัดเลย ถึงเราจะยังไม่มีที่ทำอะไรยังไง เราก็ต้องตัดเขาทิ้งนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่สวยนะ มันจะเกะกะนะคะ นะคะ เดี๋ยวคุณยายจะมาให้ดู มันอยู่ในในกระถางนอกบ้านนะ เมื่อกี้เมื่อกี้อยู่ในบ้านนะคะ อันนี้คุณยายจะพามาดูนอกบ้าน นี่ค่ะ นอกบ้านนะ อันนี้คุณยายตัดเพิ่งตัดไปนะคะ อันนี้เพิ่งเพิ่งตัดไปได้เอ่ออาทิตย์หนึ่งนะ เพิ่งตัดไปได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เขาจะเริ่มโต เออเริ่มเริ่มเริ่มแตกใบใหม่แล้วนะคะ โอเค นะคะ ก็โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะ วันนี้ก็มาเออสาธิตนะคะ การ การขยายต้นนะคะ เออเล็บครุฑแคระนะคะ เล็บครุฑแคระเพื่อเพิ่มจำนวนให้มันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัดแต่งเอ่อต้นที่ต้นเก่าที่มันยาวนะคะ ต้นเก่าที่มันยาวนะคะ ให้ให้เตี้ยลงนะ ให้เตี้ยลงนะคะ ถ้าไม่งั้นแล้วเขาจะยัวเยียนะคะ ไม่สวยนะ เราต้องทำให้เขาเอ่อเป็นพุ่มสวยงามนะคะ สามารถอยู่ในที่ร่มก็ได้ ในที่ร่มก็ได้ที่แดดก็ได้นะคะ เป็นไม้ที่ทนนะคะ โชว์โชว์ใบนะ โชว์ใบสามารถที่ฟอกอากาศได้นะคะ เลี้ยงง่ายโตไวนะคะ โอเคค่ะ ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ